คำคมชวนคิด ความเกลียดชังไม่เคยนำความสุขมาสู่ตัวเรา มีแต่คอยเผาไหม้จิตใจให้ร้อนรน และนำไปสู่ความทุกข์ที่ยากจะปฏิเสธได้ การรู้จักกลับตัวกลับใจเป็นคุณสมบัติของผู้รักตัวเองในวิถีทางที่ดีงาม เมื่อเรียนรู้สิ่งใดจากผู้อื่น สิ่งที่เราต้องทำก็คือ ทำตัวเองให้เหมือนภาชนะที่จะรองรับสิ่งนั้นๆเสมอ แม้ว่าการยอมรับความจริงในบางเรื่อง จะทำให้รู้สึกอายบ้าง แต่นั่นก็ดีกว่าการหยิ่งทะนง ท่ามกลางความเขลาที่คิดว่าตนเป็นคนฉลาด ความเมตตากรุณาเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่า เพราะได้ช่วยสร้างโลกให้มีความงามที่ควรค่าต่อการชื่นชม ความสุขที่เกิดจากการให้หรือแบ่งปัน เป็นความรู้สึกดีๆที่เรียบง่ายและงดงามอยู่ในตัว การเริ่มต้นรู้จักให้จากใจที่พร้อมเสียสละ ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสุขที่ยั่งยืน เราควรปลูกความเมตตาให้เติบโตในใจของเรา และควรเพิ่มเติมเป็นความกรุณา เพื่อช่วยให้ผู้อื่นมีความสุขที่มากกว่าเดิม สิ่งหนึ่งที่สามารถเชื่อมความหลากหลายของมุมมองให้กลายเป็นความสมดุลได้ นั่นก็คือการมองด้วยความเข้าใจ เมื่อต้องการความอบอ้อมอารีจากโลก เราเองก็ต้องรู้จักมองโลกด้วยใจที่เอื้ออารีด้วยเช่นกัน สิ่งสำคัญไม่อาจเห็นด้วยตา แต่สัมผัสได้ด้วยใจ ผู้ขอในโอกาสที่ไม่เหมาะสม ย่อมเป็นที่รังเกียจของผู้ถูกขอเสมอ การจะรู้อะไรสักอย่างหนึ่งนั้น เราควรรู้จักที่มาที่ไปของเรื่องนั้นๆให้ชัดเจน แล้วปัญญาชนิดใหม่ก็จะปรากฏแก่เรา ทุกอย่างที่เกิดขึ้น อยู่ที่มุมมองของเราว่าจะเลือกมองในมุมไหน ถ้ามองในด้านบวก สิ่งนั้นก็จะเป็นครูสอนเราให้เกิดปัญญาได้ อย่าปล่อยให้ความหลงผิดหรือทิฏฐิมาบังใจ เพราะโอกาสที่จะได้กลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิด อาจมีไม่มากพอ ชีวิตและสังคมที่งดงาม จะต้องอาศัยการขับเคลื่อนด้วยการร่วมมือ และมีไมตรีจิตที่แท้จริงมอบให้กัน การที่คนเราจะได้รับโอกาสที่ดีมักมีไม่มาก แต่บางครั้งคนเราก็ชอบทำลายโอกาสด้วยตัวเองอยู่เสมอ ถ้าพร้อมจะให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์ เราจะรู้ว่าการได้มาที่มากกว่าหนึ่งนั้นเป็นเช่นใด หยดน้ำที่รวมตัวกันก่อให้เกิดมหาสมุทรได้ฉันใด เมตตาธรรมก็ย่อมก่อให้เกิดมหาสมุทรแห่งมิตรภาพได้ฉันนั้น หากเราพร้อมจะให้ด้วยความเต็มใจและไม่หวังผลตอบแทน สิ่งที่ได้คืนมาย่อมมีคุณค่ามากกว่าหนึ่งเสมอ เมื่อได้รับสิ่งดีๆ ทั้งจากการสร้างให้ตัวเองและผู้อื่นมอบให้ เราก็ควรรักษาโอกาสนั้นไว้ด้วยความทนุถนอม เปรียบชีวิต เสมือนดอกหญ้าดอกหนึ่ง ที่วันหนึ่งก็ต้องโบกต้นล่าแสงตะวันและโลก คงเหลือเพียงทิ้งเชื้อของตนให้งอกงาม เป็นต้นหญ้าที่ประดับโลกต่อไป แล้วพบกันใหม่ตอนต่อไป สวัสดีค่ะ Dharma Sawaddee มูลนิธิพระพุทธสันติธรรม